ก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Whiteandblack นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำเควส Midnight Vessel of Light เอ่อแบบใหม่นะ ก็เควสมันโดนปรับใหม่นะ ก็ฉะนั้นแล้วก็ ผมก็จะมาสอนทำดวงวิญญาณทั้งหมดที่มันโดนปรับใหม่นะฮะ ก็ นั่นนะฮะ ก็เราไปเริ่มกันเลยนะฮะ โอเค เราจะเริ่มตั้งแต่ต้นเลยนะฮะ ก็คือสิ่งแรกที่เปลี่ยนไปก็คือ exquisite soul นะ ก็คือไฟ rainbow นะ ที่ผมชอบเรียกประจำนะฮะ ก็คือตอนนี้มันโดนปรับใหม่นะฮะ ให้มันเกิดง่ายขึ้นนะฮะ ก็เปอร์เซ็นต์ก็คือ หนึ่งจุดห้า นะฮะ ก็เพิ่มมานิดเดียวอ่ะ มันจะเกิดทุกๆ สามสิบ วินะ ซึ่งมันจะเกิดแค่เฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นนะ ก็ ถ้ามันเกิดนะฮะ มันจะมีเสียงแบบ เออ เป็นเสียงไฟอ่ะ คือ ไม่ คือมันจะเกิดตอนไหนก็เราก็แค่เดินเข้าไปใกล้ๆมันนะฮะ ถ้าเราเข้าไปใกล้มันมากพอมันก็จะมีเสียงไฟ เอ่อ อะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วพอคุณเดินเข้าไปใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เดินตามเสียงไปอ่ะ มันก็จะโผล่มาให้คุณเห็นนะ แล้วก็กดรับ quest นะฮะ พอกดรับ quest เสร็จนะ ก็จะมี quest ให้เก็บดวงวิญญาณ อะไรก็ไม่รู้นะฮะ เต็มไปหมดเลยนะฮะ ซึ่งใจหลักสำคัญเนี่ยก็อยู่ที่ quest นี่แหละนะฮะ ซึ่ง quest เมื่อก่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะทำง่ายนะฮะ ส่วนปัจจุบันนี้มันโดนปรับให้มันทำยากมากขึ้นนะฮะ เราไปเริ่มจากดวงวิญญาณอันแรกเลยนะฮะ ดวงวิญญาณอันแรกนะฮะ Greed นะฮะ Greed นี่หาได้จากการที่เรานั้นไปสุ่มเอ่อ skin นะฮะ ก็คือในคาเฟ่นะฮะ มันจะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ เอ่อใส่หมวกนะ หรือแล้วก็มีหูกระต่ายนะฮะ ให้เรากดคุยนะฮะ จะเป็นการใช้เงินหรือใช้ Robux ในการสุ่มนะ ก็ให้คุณเสียเงินหรือเสีย Robux ก็ได้ สุ่มไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะถึงการันตีนะ การันตีดูได้ที่ setting นะ มันจะมีบอกอยู่ Arcade Pity นะฮะ ก็สุ่มไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าจะครบ หกสิบ นะฮะ ดวงวิญญาณต่อมานะฮะ Kindness นะฮะ Kindness หาได้จากเอ่อซื้อของนะฮะ ซึ่งจะซื้อได้ที่ shop นะฮะ มันจะเป็นร้านค้าขายพวกแอโร่โลกากาอะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งเราจะต้องซื้อของหนึ่งอย่างนะ อะไรก็ได้นะ ขอแค่ว่าให้ครบ สองร้อย นะฮะ อะไรก็ได้ ซื้ออะไรก็ได้ ให้มันครบ สองร้อย ซึ่งผมแนะนำว่าให้ซื้อโลกากานะฮะ สองร้อย ลูก นั่นแหละ เพราะว่าโลกากามันถูกสุด เจ็ดสิบห้า ซึ่งถ้า ถ้าอยากรู้ว่าซื้อให้ครบ สองร้อย มันราคาเท่าไหร่ก็เอา เจ็ดสิบห้า คูณ สองร้อย ฮะ ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะ เยอะฮะ เยอะมากๆเลย ก็ นะ เควสใหม่มันก็ยากอย่างนี้แหละ ต่อมาฮะดวงวิญญาณที่น่าจะเอายากที่สุดนะฮะก็คือ Hope นะฮะ Hope นี่หาได้จากการตีบอส ซึ่งบอสนั้นก็คือตีบอสเดกุนะฮะ ซึ่งเราจะต้องใช้ Midnight ในการฆ่าบอสเดกุเท่านั้นนะฮะ ซึ่งบอสเดกุเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความยากระดับ ห้า ดาวนะฮะ ก็แนะนำว่าให้ไปหาเพื่อนมาช่วยนะ หรือก็ให้คนในเซิร์ฟหลักมาช่วยตีนะฮะ แล้วคุณก็ใช้ Midnight ทำ damage กับเดกูให้ได้เยอะนะฮะ เพื่อเป็นการ ถือว่าให้ quest มันทำงานแล้วกันนะฮะ ถ้าคุณฆ่าบอสเดกูได้มันก็จะมีข้อความขึ้นเหมือนเดิมนะฮะ ก็ นั่นแหละฮะ วิธีทำดวงวิญญาณ Hope ดวงวิญญาณต่อมานะ Despair นะฮะ Despair เนี่ยหาได้จากการที่เราตายครบ สิบสาม ครั้งนะ ซึ่งเราก็ต้องไป ขอร้องเอ่อกับใครสักคนหนึ่งนะ ให้มาฆ่าเราให้ครบ สิบสาม ครั้งนะ ซึ่งผมบอกเลยว่ามีแค่ดวงวิญญาณนี้ดวงวิญญาณเดียวที่มันไม่โดนปรับ ใช่ ที่เหลือโดนปรับให้มันยากขึ้น ก็ Despair นี่คุณสามารถกดข้ามได้นะ เพราะว่ามันเหมือนเดิม ใช่ ต่อมานะฮะดวงวิญญาณ Love นะฮะ Love นี่หาง่ายที่สุดแล้วนะฮะ คือไม่ต้องทำอะไรยุ่งยาก คือก็แค่มีเพื่อนคุณอยู่ในเซิร์ฟคุณนะ คือจะอยู่เซิร์ฟ V เซิร์ฟหลักก็ได้นะฮะ ก็ขอแค่ว่ามีเพื่อนคุณอยู่ในเซิร์ฟนะฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้คุณ เอ เอฟ เค สักไอ เอ เอฟ เค นะฮะ ให้มันครบ เก้าสิบ นาทีนะฮะ หรือถ้าแปลออกมาก็จะเป็น หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก สามสิบ นาทีนะ ก็ ก็นานอยู่นะ แต่มันก็ไม่ได้ยาก ก็แค่ เอ เอฟ เค ต่อมานะฮะ ดวงวิญญาณสุดท้ายนะฮะ ดวงวิญญาณ Hatred นะ หาได้จากการฆ่าใครก็ได้นะ ให้ครบ สิบสาม ครั้งนะ จะเอ่อซึ่งผมขอบอกไว้ก่อนนะฮะว่า quest นี้เนี่ยทำได้แค่ในเซิร์ฟหลักเท่านั้นนะ เซิร์ฟ V ตอนนี้ทำไม่ได้แล้วนะฮะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่เศร้านะฮะสำหรับคนที่มีเซิร์ฟ V นะฮะ ก็นะ แล้วอย่าลืมด้วยนะฮะว่า เวลาฆ่าคนเนี่ยให้ครบ สิบสาม ครั้งเนี่ย มันจะต้อง ติด in combat ด้วยนะ ก็คือเราเนี่ย ไปตีเขาแล้วเราฆ่าเขาเนี่ย เอ่อ เราจะไม่นับว่าเป็นหนึ่งรอบนะ คือเราจะต้องติด in combat ด้วย เขาก็ติด in combat ด้วย เราก็ติด in combat ด้วยนะ เราถึงจะ เอ่อ ได้คิวเป็นหนึ่งรอบนะ ก็ ก็เอาเป็นว่าอย่าลืมติด in combat ก่อนที่จะฆ่าใครสักคนหนึ่งนะฮะ ก็จบไปแล้วฮะกับการสอนทำวิธีทำดวงวิญญาณเอ่อทั้งหมดนะที่โดนปรับใหม่ให้ quest มันทำยากขึ้นนะฮะ ก็ อ่า คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้จริงๆนะฮะ ก็ผมขอให้ทุกท่านโชคดีนะฮะ กับการทำเควสใหม่นะ ก็เควสมันค่อนข้างที่จะยากอยู่พอตัวนะ ซึ่งผมก็จะไม่ทำ Midnight Vessel of Light อีกตัวแล้วล่ะ ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้แหละ ไปละอีอี